สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้ำหนึ่งนะคะ อยู่ที่อีฮงมดแดงยามาฮ่านะคะ วันนี้น้ำหนึ่งจะพาไปดูรีวิวรถจักรยานยนต์นะคะ ที่ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะ เป็นรถกลุ่มออโตเมติกแฟชั่นเทรนดี้นะคะฟาดทุกสีดีไซน์สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ แถมยังมีลูกเล่นที่หลากหลายอีกต่างหากนะคะ แรงดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพากันไปชมกันเลยนะคะ
นั่นก็คือ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected ตัว Standard มีทั้งหมด 4 สีค่ะ สีเขียว สีแดง สีเหลือง และสีเทา ตัว Fazzio Smart Key มีทั้งหมด 2 สีนะคะ นั่นก็คือสีเทาส้ม สีดำเขียวนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับไฟหน้า LED สไตล์ใหม่ดีไซน์แคปซูล รูปทรงเก๋ทันสมัย สว่างชัดเจนทุกมุมมอง ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นแคปซูลเช่นเดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าล้ำสมัยสุดๆไปเลยค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิทัลดีไซน์แคปซูล บอกครบทุกฟังก์ชัน ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ สะดวกสบาย เฉพาะสมาร์ทคีย์เปิดปิดสตาร์ทเครื่องยนต์ ปลดล็อกคอ ปลดล็อกเบาะได้ง่าย พร้อมสัญญาณตอบกลับ ส่วนช่องชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ก็จะเป็นแบบพอร์ต 12 วัตต์ เป็นช่องต่อไฟชาร์จแบตเตอรี่มือถือสะดวกได้ทุกที่ และช่องใส่ของด้านหน้า สำหรับกล่องเก็บของใต้เบาะนะคะ มีขนาดใหญ่เก็บของได้สบายขนาด 17.8 ลิตรกันเลยทีเดียว จุใจกันสุดๆไปเลยค่ะ สำหรับฮุกแขวนของนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 จุดค่ะ เพิ่มความสะดวกสบาย พร้อมพื้นที่วางเท้าด้านหน้ากว้างพิเศษ พอร์ตติดตั้งอุปกรณ์เสริม เท่ได้สไตล์ของตัวเอง ตกแต่งกราฟิกเพิ่มเติม หรือเสริมตะแกรงข้างเพื่อการใช้งาน ส่วนเทคโนโลยีของเขานะคะ ก็จะล้ำสมัยมากๆค่ะ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ขี่สนุกแรงดีประหยัดน้ำมัน ตัวเครื่องยนต์ Blue Core 125 ซีซี ผสานระบบส่งกำลังแบบไฮบริดในอัตราเร่งดีเยี่ยม ต่อมาจะเป็นระบบเบรกนะคะ ขับสนุกอย่างปลอดภัยด้วยระบบ UBS กระจายแรงเบรกอัตโนมัติ ตัวล้อแม็กนะคะ ล้อหน้าขนาดวงล้อ 12 นิ้ว และล้อแม็กหลังขนาดวงล้อ 12 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิว Yamaha Fazzio นะคะ คงถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมล่ะคะ ขนาดน้ำหนึ่งเองเนี่ยก็ยังอยากได้เลยนะคะ เพราะว่าสีสันเขานี่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเขาเนี่ยล้ำสมัยสุดๆกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้นะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอีฮงมดแดงเนี่ยเขามีมากกว่า 138 สาขานะคะ แถมยังผ่อนง่ายออกง่ายด้วยนะคะทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ